สวัสดีครับผมหม่ำอีสานอ้อยต้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาเฮ็ดลาบเป็ดอุดรแซ่บๆให้กิน เราต้องหั่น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 ผัก ลาบเป็ดอุดรมันอร่อยครับ ผมทำบ่อยอ่ะคือลาบเป็ดอุดรแหละครับให้ดูหมดอ่ะ ที่ผมซื้อเป็ดซีพีมาอยู่ตลาดยะโม
ตอนนี้หั่นผักอะไรครับ
หั่น ผักชีฝรั่ง เราทำกับข้าวเราต้องเน้นไอ้เครื่องนะเน้นเครื่องเน้นเครื่อง ถ้าเครื่องมันครบผมจะมาทำนะมันเสียอารมณ์ไง มันเสียอรรถรสนะ นี่ผักกินกับลาบเป็ดไอ้ยังว่าไอ้บักทั่วผักเหย้าแล้วก็ ใบบักตูม แซ่บ ครับล้างไปล้างแล้วอีหลี ถ้าล้างคันล้างครับเพราะว่าล้างแล้วเพราะว่าสินะได้บล้างต่อ California Such a love supreme Such a love supreme
คือจะมีความสุขหลายเนาะพ่อครัว เนี่ย
Welcome to the Hotel California นี่อันนี้เขาจะบอกได้อย่างนี้เขาจะตัดทิ้ง ยอดต้นหอมอ่ะ
อันนี้เขาเรียกผักอะไรครับพ่อครัวเนี่ย
ต้นหอมครับต้นหอม ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบไอ้แล้วก็ผักชีฝรั่งหั่นแล้ว
อืม
เรื่องนึงต้นหั่นแบบกูดแบบกูด เดี๋ยวกูได้กระเป๋าอึ๊บอึ๊บนี่ Welcome to the Hotel California ลาบเป็ดนะ มาเลยครับใครอยากกินนะ หลังเดอะมอลล์ครับหลังเดอะมอลล์ บายมัมอีสานต้อย ขอบคุณ FC ครับที่ติดตามผมตอนนี้นี่อะไร47 คนขอบคุณครับแล้วก็ยอดวิวประมาณเท่าไหร่อันแรกที่ผมทำอ่ะยอดวิวเบิ่งอ่ะ411 คนขอบคุณครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์ผมด้วยครับแล้วกดแชร์ก็ได้กดไลค์กดติดตามผมก็ดีใจแล้วครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง ถ้าอยากเห็นผมเฮ็ดคลิปใดเนี่ยอยากเห็นผมทำกับข้าวใดเนี่ย เมนมาเลยบินเมนมาเลยครับเดี๋ยวจะได้เบิ่ง ทำเป็นทุกอย่างอ่ะ ผมมีความสุขนะครับตอนที่ผมทำกับข้าวกินอ่ะมีความสุข และมีความสุขมากด้วยที่ทำแล้วมีคนกิน แต่ลาบเป็ดเนี่ยทำที่ไรไม่เหลือ ทำไม่ยังเสียไหมเฮ็ดอะไรก็เหมือนนั่นไง บางคนเขาว่าผมเมาไหมผมพูดเร็วไหมใช่ผมพูดเร็วแต่ว่าไม่เมาหรอก เพราะว่าซื้อเป็ดมาต้มมันหน่อย เป็ดว่าเขามื้อนี้เป็ดเขาวันเสาร์โอ้หางเลยว่ะ ซีพี่นะ ต่อไปกระเทียมครับกระเทียม ผมไม่ตรงไหนใส่กระเทียมเนี่ยกระเทียมกลีบเล็กนะครับกระเทียมกลีบเล็ก กระเทียมเพราะว่ากระเทียมกลีบเล็กมันจะมีเสน่ห์กว่ากระเทียมกลีบใหญ่มันหอมมันมีออร่าน่ะกระเทียมตัวนี้มันมีเสน่ห์ทุบไป โอ้หามเลย นี่ แล้วก็น้ำมันใส่ครับน้ำมัน นี่ พอแล้วเราใส่น้ำมัน ใส่น้ำเปลี่ยน เราก็รอให้น้ำมันมันเดือดแล้วก็เอากระเทียมใส่ นี่คือสูตรลาบเป็ดอุดรนะครับถ้าเราใส่น้ำเปล่าได้บ่ได้แต่ว่ามันเหม็นกลิ่นสาบเป็ดอยู่เด้ ถ้าเราเอาน้ำเปล่าล้วนอ่ะมันอาจจะเหม็นกลิ่นสาบเป็ดมันอาจเหม็นอีหลีแหละ ผมเคยสั่งกินเอาเดือนนึงอยู่โคราชนั่นแหละ เขาเอาน้ำเปล่าใส่ให้มันเดือดนะแล้วเขาเอาเป็ดล้วน มันเหม็นกลิ่นสาบเป็ดอ่ะไม่กลิ่นสาบเป็ดครับ
ใส่มันฮ้อนแล้ว โอ้ย
ด้วยอะไรกระเทียมมันหอม สูตรนี้คือว่าสูตรลาบเป็ดอุดรนะครับนี่สูตรลาบเป็ดอุดร แต่ลาบอื่นน่ะบ่รู้เขายังไงแต่ว่าลาบเป็ดอุดรเขาต้องลวกกระเทียมใส่เพราะว่ามันจะได้ตัดกลิ่นสาบเป็ดน่ะ โอ้ยสับสวงอาซิมเลยป่ะนะ
มามามา
เนี่ยเอาซิมมึง ยังไง เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวไป
โอ้แซ่บครับ
โอ้ต่อไปก็ เอานี่ลงได้ป่ะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับรสชาติ FC ครับ
โอเคแซ่บ
ร้อยเมย
ร้อยครับ
ร้อยครับร้อยเรียงโอเคสำหรับสมาชิกเพิ่นโอเคแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ พิจารณาการลงกับพัก นี่ เอาผักลงกับพักเรียบร้อยก็ตักจานพร้อมเสิร์ฟ เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับ โอ้หอมผักว่าจะว่าวันนี้